ว่าถึงครูบาลมีจักหน่อยเนอคุณโยมสิวัตรโยมหม,มูเปิ <c oughs> นคืนหอดแม่บ้านพ่อเผาซพทำงานจ้าบมาในกีซพแล้วแล้่แม่บ้านพอเลิก <c oughs> สั่งสามีไว สั่งโคบาลมีไว้กระดูกข่บะตองเก็บไว้เดิมมนจลีลำบากเหตุแถ่มันแล้วไปเบิดสะพันวะแต่ว่าเปินอยากมาอยากมามาวัดบ้านเกาบอแต่ว่าบ่าได้มาจาัาเถื่อจนถึงแก่กรรมจ้าว่เปินกเ็เลยเอาขี่เท่าสาบันเท้าเอื่นวังข้านเนาะ เอาไปไหว้วัดหันวัดนี่วัดหันบัดนีด่นว,นวัดที่คุณเคยจะมาาวนมาวัดเท่าก็เอากี่ามาคือหลวงตาเว่านฟังอันนี้ครูบาลมีญาตโยมทั้งหลายข้าบครูบาลมีนี่เคยส้่งสมอบรมบุญกุศลร่วมกันมาหลายพบหลายฉาติหลายกลับหลายกัน แต่ละภพแต่ละชาติอยู่น้ำกันกับเอือ้อเฟื้อเกือ้อกูลกันโดยศีลโดยธรรมเพิ่นจะเอื่นว่าคู่บารมีก็คือคู่สร้างคู่สมบม่มบุญกุศลบารมีทำร่วมกันมาทิ่เป็นแนวหันเบิดตขันเท่าทิพิจน,นาบางเอี่ยงอันหนึ่งก็คู่เวน ขันคูเวดีจะแม่มันขับเป็นอย่างมันจะเป็นคูเวนเพราะว่ามันมีเหตุคือบาปบางพบบางชาติผัวเหตุบาปแก่เมียบางพบบางชาติมาบันนี กรรมต้องหันในผลเมียกับเหตุบาปให้ผัวกับผัวอาจจีนอกใจกันอาจจีบอดตรงไปตรงมาต่อกันทะเละวีวาากันมาหลายภพหลายชาติอันนี้เพื่อนว่าคู่เวรอยู่ใสกจองไปหากัน พอ่อไปหอดอู่น้ากันแล้วกะอยู่บ่เป็นสุขเพราะบาปเป็นเหตุเห็นบ่กอันนี้เรื่องเว้นไนี่จะว่าหลวงปู่หมั่นเพิ่นมาเผยแผ่วระกรฐา,านอยู่วัดบ้านกะบะโเฮ้าหลวงปูพ่พระธรรมจิติย่านหลวงปู่ัาิวบน,น,น เพิ่นมาเทศจะระเถือเพิ่นกระป๋าหลบปูเนี่ยถ้เป็นเด็กน้อยออกมาน่ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ <c oughs> มาฟังเทศหลวงปูหมันอยู่โบสโบดถ์บ,าบ,าบ้านก็บอเฮานี่ยปูยังจำได้อยู่ว่าปูหมันบนเทศลเรื่องนั่งยักสินี่วะท่านเวลาพิ่นไปเรียนหนังสือบัญิเรียน บาลีจะในประโยชน์เจ็ดพื่นได้ลงปูนเพิ่งเลยเอาไปเทศอยู่เรื่อยๆเวนย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเวนย่อมระงับด้วยการไม่จองเวนอันนี้เาพื่นขูเวนเฮาจังเห็นในโลกเฮา บอว่าชาติใดภาษาใดก็ค้ายๆเดียวกันคือคือกันคันเป็นเหตุบาปต่อกันมากแล้วบอมือใดก็มือหนึ่งบชาติใดก็ชาติหนึ่งกรรมมันจัดสรรให้เมื่อกรรมอันเป็นบาปมันมีพลังมันก็ให้ผลทันทีเพราะฉะนั้นคนเฮ่าเดือดร้อนครอบขัวเดือดร้อนเพราะ ขาดศีลนั่นเองขาดธรรมนั่นเองนี่มันจะเป็นยังสัตย์เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยแสดงไหวพวกเฮ้าเน้อคันสิ่งใดกระสางเกิดขึ้นในครอบครัวเฮ้าอาจจะบดสมบายใจน้ำกันหรืออย่างต่างๆก็ตามอาภายัยให้ซึ่งกันและกัน บอเป็นอย่างให้มันจบชาติเดียวนี่ซะอีอย่างเกิดขึ้นปับในทา้งเทบดีจบกันแค่นี้นะเฮ้าบ่จองกรรมจองเว้นบ่ผูกโกดบ่พยาบาทอาฆาตต่อกันแล้วกันใส่หลักธรรตตินีมันจงที่สงบลงมันจะที่จบลง ขันสั้นพบใดชาติใดกระจองกรรมจองเว้นกันยังสี่ต่อไปเรื่อยๆบ่แล้วจากเถื่อเกิดพผไว้ชาติใดกับปรีเข้าหากัน <c oughs> แล้วก็ทําลายกันล้างผานกันกระยุจังสิแหละบดถูกพบถูกชายกันนี่มันจบพระนันสมเด็จพอพระสมาสมุทรเจ้าจึงแสดงหลักปฏิบัติไว้ ว่าวให้ฟังมันสัดๆก็คือ mm hmm. เหตุบาตรจรเถื่อมันเป็นหนีเ mm hmm. พนวนหนี้กรรมเมื่อมันมีพลังพอมันก็มาทวงหนี้ mm hmm. เห็นบ่ทวงหนี้เนี่ยนั่นอย่างครอบควัวบบบครอบพวกพบก่อชาาิก่อนเมียเหตุแต่ผัวถูกใจเรื่องได้เอกสง่ง เมื่อมาเกิดในพบใหม่ชาติใหม่ที่เกิดอยู่ประเทศใดกะสร้างอยู่จังหวัดใดก็ตามบุญก็เคยสร้างร่วมกันมาบาปก็เคยสร้างร่วมกันมาเวลาบาปมันมีพลังบะนี้ก็ดูเข้าหากันเมื่อดูเข้าหากันเป็นผัวเมียแล้วบะนิเวลาบาปนี่กรรมมันปรากฏก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน ในครอบครัวจังทีนะชาติหนึ่งเมียเหตุใ้ผัวเดือดร้อนชาติไหม่ผัวเหตุในเมียเดือดร้อนอยู่จังสี่ปจบสิ้นจักเถื่ออันนี้โทษภัยบ่ใดโทษเราท่าสร้างไว้เองเพราะฉะนั้นหลวงตาจะว่าคันบางคนเบ็นไห้มาหาหลวงตาหลวงตามา่ย่าไหยไห่เหตุยง แม่ออกบางคนก็จมให้ผัวอยู่ตอน้าลงตานั่นแหละให้พ้อเสียใจว่าผัวไปมีเมียมานน้อยเห็นบ่อย่าว่า,าบเาจาักได้เลื่องมุนีห <c oughs> ลวงตาก็เป็นนอไข่ไข่เป็นเจ้าโคตจังสิละ <c oughs> หลวงตาก็เลยว่ามันฟังว่าจังได้กันยังไหหลวงตาเลยว่าฟังเด้อหลวงตาที่ว่ามันฟังกฎแห่งกรรมขันที่ว่าตามหลักตัวนี้ก็คือพบก่อนชาติก่อนแม่ออกนัะนอกใจเล่านอกใจผัวบุญก็ค่อยส้างรวมกันมาเพราะฉะนั้นเมื่อมัดได้พบนี่ ขัวกะเลยหนอกใจแม่ออกแม่ออกเป็นผู้เหตุมาก,ก่อนโทษใครพ่อว่าชี้แจงบรรฟังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกะ,กะลงโตได้หยาดโยมไหมความถูกกระคายลงผู้เป็นแม่บ้านส่วนพ่อบ้านลงตากะเลยว้าน้ำว่าเศร้าสลาย เบิงนำตาแม่บ้านในวัดฉันลูกก็มีคุดคักไหลวัดเพิดเลยว่าผมก็รู้ตนเขาอยู่หลวงตาพันว่าหลวงตาเลยว่าขั้นว่า,วาตามหลักธรรมบ่แม่รู้ตนผ้าเขาลงนรกบ่แม่นแนวดีได้เลยว่าจันหลวงตาว่า แม่ออกก็ถือว่าแย่งผัวเขาว่าฉันผ,ผู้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 หนึ่งหันวาฉันแย่งเมีขเยข้าเจ้าไปวาแย่งผัวข้าเจ้าไปวาฉันข้าเจ้าก็ตกนรกผิดกาเมสุมิชาจานเนากาเมสุมิชาจาราเวรามณีคอนพิษวาฉันลงตาวะบ่แม่นรู้ตนนด้เลยทำโทษผู้หญิงโดยตรงคันเท่านอกใจเขานะวะัน นอใจเมียเป็นน้อนน้ำเขานะหลวงตาก็เรียกว่าวันสิพอชี้แจงกระขักหลุดเศร้าเบิดเลยยังว่าเห็นบ่ผัวก็เศร้าไปหาอันเมตตากันเลิกสะละวาสันอยู่น้ำกันต่อไปแล้วกะภอยให้ซึ่งกันแลกันซาวาสังหลวงตาวาก็อยู่น้ำกันมาคู่ม,มือเนี่ยก็อยู่น้ำกันสะดวกอยู่จังสินะพาะฉะัหนกัน เทาจองกรรมจองเว้นกันมันก็จะเป็นโทษต่อไปอีกพบไม่กับน,น่กรรมก็ตามทวงละไม่ต้องใส่หนีคำว่าใส่หนีมันก็บวบเพราะนั้นวิธีใช้นี่กรรมนะอะไรเกิดขึ้นมาจบกันแค่นี้เด้อยุกันแค่นี้เด้อเศร้ากันทอนี้เด้อบ่จองกรรมจะเว้งกันด็กมันก็จะจบ จ้งสๆนะแต่ว่าอันนี้คนโยมหมูน้อบวแมนแนวหันเพ่นเป็นครูบาลมีจะว่าขึ้นหอดแม่บ้านก็เลยมาปฏิบัติธรรมอุทิสวงสุศลให้แม่บ้านพนก็เลยขึน้นเมือนมู่านบรรทุนหลวงตาหรือว่าอาจสาลาวาสธรทำบุญสาหลวงตากเ็เลยพนตั้งตนให้้วก็ญาติโยมก็โม่กันอันนี้เบิ่งแล้วกหลวงตาว่า คันเหตุจริง่มันเป็นบุญรวมกันแม้จากไปแล้วก็ยังคิดถึงกันเพราะความดีพอจะนั้นห้าควรเรสตสังดีต่อกันก็ได้กระบสู่ความดีดอกขันความดีนี่บอกว่าพู้ใด้เหตุกันพ่อเหตุดีแม่เหตุดีลูกเต่าเหตุดีผัวเหตุดีเมียเหตุดีมันสิคือหอดเพราะความดีนี่แหละ ความดีนี่มันดีขักิริเชิดชูชีวิตของคนเรานั้นให้สูงขึ้นเจริญขึ้นเบ้าแน,นหรดก็ดีว่นแม้ตายแล้วก็ค้นก็ขึ้นหอดเห็นบหขคืดหอดอดีเลยที่ผัวคืนหอดเมียเมียึ้นหอดผัวพอความดีคันประเทศบ่ดีและกุศวงพุน่ะ กูสวงแมนหมอมตักขันบ้านได้ตายุตแม่น่านตายอยากให้ตายบัดถ้าตายอีดิกูสวงว่าไม่เป็นดินสูงขึ้นทศยโทย,ย์พูนน่ายังวายอีกอยู่แสดงว่าหนักแผ่นดินมากเนี่ยันความสวงนี่มันพอดีจากกานพระกะตามเน่นกะสร้างไม่ใชีก่กะสร้าง พู้ไ้เจ้าบรชาแบใครก็ตามทางโลกจะผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามอุปมาเหมือนกันกับไฟพระราชาจับไฟก็ร้อนราชนีจับก็ร้อนบัดโลกเนยนายกรัฐมนตรีทั่วโลกจับไฟก็ร้อนใครจับก็ร้อนพระจับก็ร้อนเนนจับก็ร้อนแม่จีจับก็ร้อนประชาชนใครจับก็ร้อน มันไม่ได้เลือกข้อนี้ฉันใดบาปผู้ใดใครก็ตามทำแล้วย่อมเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์มันจะตามล้างตามผ่านชีวิตบุคคลนั้นจนย่อยยับจนหมดพลังของมันมันจึงจะหยุดปานนั่นอีเดแต่ส่วนบุญกุศลบารมีธรรมนั้นเสมือนมิตรที่แสนดี เป็นที่พึ่งของเราได้บุญนั่นคันว่าย่ำไปฟังอีก,กนหน่อยถ้าบุญเกิดเวลาใดในขณะใดก็าตามห้าเหลียวเบิ่งหนาเนี่ยโอ้ยเป็นตะเบิง่งตะเบิง่งเบิ่งย่ำใดก็อิ่มใจย่ำนั่นเบิ่งย่ำใดก็บสบายใจย่ำนั่นเบิ่งย่ำใดก็ปลื้มใจย่ำนั่น ขันเบาออกมาก,กับม้วนมวนขันแม่บ้านเบาน้ำพอบ้านว่าเมียเบาน้ำผัวก,กับพ่อพอ,พอ,พอกินเข่าเด้อพ่อเด้อ่อยเห็นเรียบร้อยแล้วพอ่อมันหลดแสบแต่พ่อได้กินผุนนอนไม่เน่ยเลี่ยงเนาะถามไม่เน่ยเลี่ยงดีดอกเห็นมันมันเป็นอิหรีไหน พว่ว่าน้าแมยกับแม,แม่แม่ให้แล้วเลยบอก่แม่โอ้ยมันหลดหลดอิ่มใจทั้งถูกฝ่ายเห็นบอกขั้นบุญเกิดแต่ขั้นบาปเกิดก็วายเดี๋ยวเางหนาคือบูดแถะนะบเพราะวาเงต่ำบมองพีก,ก็อีโลโปเปกอีโลโปเปกสร้อยหอมก็จกักหน่อยจักใหญ่โป,ปโป,ปโปเปกโปเปกมาแล้วแล้วสะแตกสายังวายอีกอยว่ กูเ็อิมแต่พอะทีกูกิน่นผลผุนเห็นบอกขันบาฮบเกิดมันเป็นแนวนันเจเจนาเพราะนั้นคู่บารมีนั้นอาศัยบุญกุศลจัดสรรให้ก็เลยอยู่นํากันหักกันแพงกันดูแลก,กันจนหอดเมื่อตายตายแล้วก็ยังเพิ่มเติมเสริมบุญกุศลคุณงามความดีบารมีส่งให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเปี่ยมล้นด้วย ธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้นโลกของเขาอยู่เย็นเป็นสุขเพราะบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นมณีหลงตาปารุปอนุโมธนามาก็เห็นสมควรแก่เวลาด้วยอนุภาพบารมีคุณบปจิรัตนตรยัย คือคุณพระพุทธเจ้าประธรรมและประสงคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเทรานุเทระกุบาจารย์ประสงค์องค์สามนเนรนเมจีแม่ปรามพ่อพามที่ได้ศึกษา,เร,าเรียนภาเพียนประพฤติปฏิบัติธรรมมาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติยโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีที่เราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาม,มาตลอดบำรุงบิดามารดาโดยเฉพาะถวายสังฆทานร่วมกันในวันนี้เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตเนีเข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจเมื่อใจใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุละยะเดชมหาราช บรรม,มานาตบอพิษราชการที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยารชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนไปแล้วน้อมเกล้าวถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเดจประนางเจ้า สิริกิตพระบรมราชนีนาถในราชการที่เก้าพระบรมราชนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวัชิราลงกรพระวัิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชนีและเจ้าคุณพระินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุก พระองค์น้อมบุญน้อมกุศลถวายเดบุระพาจารย์เจ้าพระเดราจารย์เจา้จา,จาของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลนห้แก่บิดามารดาของใครของมันเน้อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกเห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาบุธิปุนกสนแก่ปู่ย่าตายายสามีพันยาบุตรธิดาลูกหลานครูประจอาจารย์ผู้มีประการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะแล้วก็ขอก็คือดอกเตอร์นันทวันเอ,อื้อวงกูลที่ล่วงรับไปแล้วเป็นต้นจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นจเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป แล้วก็ขอให้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่ง,งขึ้นไป ขอพระเทรานุเทรรูุอาจารย์ประสรงองค์สามนเณรแม่จีแม่ปรามพระพามญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดตัวโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นจริญรุ่งเรือง,งในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป จเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันณนะสุขพะพละปฏิพานธนสาสรสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอกรคิดความปรารถนานั้น,น